สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะพี่น้อง โอ้วันนี้ลมแรงนะคะ เมนูแซ่บๆอีกแล้วจ้าวันนี้เป็นป่นกบนี่ค่ะ ถ้าภาษาบ้านหนูเขาเรียกว่าบอกอันตีอังแกบอังแกบก็คือกบนะคะบอกอันตีก็คือน้ำพริก ที่สีประมาณนี้ก็คือใส่พริกแห้งนะคะ พริกแห้งค่ะพี่น้อง มาค่ะ ผักเยอะแยะมากมายเช่นเคยค่ะพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน จัดดอกแคก่อน ข้าวสวยหอมมะลิค่ะพี่น้อง แซ่บ ผักเต็มถาดค่ะ อันนี้ดอกหอม สุดยอดค่ะ เมนูน้ำพริก อันนี้ทางบ้าน เรียกว่าอะไรคะ มันจะกรอบๆอะทุกคน ลอกอันเปลือกข้างนอกออก บ้านเหมยเขาเรียกว่าเดิมกระดาษ เดิมกระดาษ กระดาษ กรอบ แบบ ป่นกบ เปิดมือคือเก่าค่ะ อยู่ที่ความถนัดด้วยจ้ะพี่น้อง กิ้ง สุดยอด อันนี้ยอดมะรุมค่ะ ลวก ยอดอ่อนๆ พี่น้อง กินคนเดียวก็จ้ำไปทั้งซี่เลยค่ะพี่น้อง เอาจริงเด้อ เมนูที่เจริญอาหารสุดๆเลยค่ะพี่น้อง น้ำพริก แซ่บแห้ง กินยำไหนก็แซ่บ ข้าวใหม่ด้วยจ้ะ เหนียว เหนียวนุ่ม ถ้าข้าวเก่านี่คือแบบจะแข็งๆจักหน่อย หวานมาก แซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง จังซี่เลย ดอกหอมหวานมากค่ะพี่น้อง ต้ม เอ้ย ลวก ไม่ใช่ต้มสิ กรอบ กินกับส้มตำค่ะ แซ่บพี่น้อง รสชาติจืด กรอบ เหมือนสายบัวค่ะ เสียงนกดังจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ไล่แล้วเนาะ มันไม่ไปนะคะ มันทำรังอยู่ข้างๆ แซ่บ บางพื้นที่เขานิยมแกงด้วยจ้ะ บ้านเหมยนี่แม่ยังไม่เคยทำนะคะ บวบ แซ่บค่ะพี่น้อง เมนูป่น หรือน้ำพริกบอตี กลัวข้าวหมด แซ่บหลาย แซ่บแห้งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง จริงๆผักแบบอยู่ข้างๆหมดเลยจ้ะ ยอดอ่อนๆ แซ่บแล้วก็มีประโยชน์นะจ๊ะ หอมกบแห้งจ้ะพี่น้อง ย่างหอมๆเนาะ แล้วก็เอามาสับ ทำเองค่ะ ซื้อของมาบ่แซ่บ <laughs> กลิ่ง กล้องจะล้มค่ะพี่น้อง จานจังสี่เลย ลมแรงกว่าเมื่อวาน วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยค่ะพี่น้อง หาคู่ลอยแป๊บ ไม่มีก็ไปลอยคนเดียวนะคะ <laughs> วันลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคาเนาะค่ะพี่น้อง เจียวยังอยู่แบบที่เดิมค่ะพี่น้อง จริงๆเหมยใส่มาเยอะมาก บวบมันหวาน ใส่เกลือแล้วด้วยค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังดำอะ เกลือเข้าไป ข้าวหมด เหลือก้อนสุดท้ายค่ะพี่น้อง กรอบ ข้างในจะเป็นเหมือนฟองน้ำ ข้าวหมดครับพี่น้อง เกือบว่าหมด ค่ะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เมนูวันนี้ด้วยจ้ะ ป่นกบแซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้าวหมด เดี๋ยวไว้ไปกินต่อหลังคลิปด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย